เป็นนักศึกษาชมรมพุทธศาสนานะคะของม
อ๋อเรามีชมรมพุทธครับผมเรียนเชิญน้องเลยครับ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
เมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬา จัดงานสืบสานประเพณีบุญให้ทานไฟ และตักบาตรต้อนรับปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ลานธรรม มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพื่อให้นักศึกษาบุคลากรและประชาชนทั่วไป ได้ตระหนักถึงประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน และธำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา โดยได้รับเมตตาจากพระครูพิพัฒน์ธรรมานุศาสตร์ พระธรรมทูตจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.อุไรเจเรประพาน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทิตย์บุญรอดชู ผู้ช่วยอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดร.วรวุฒิสมศักดิ์ รักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ สภาวัฒนธรรมอำเภอท่าศาลา ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมงานกว่า 600 คน ถวายทานไฟและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสามเณร 29 รูป เนื่องในโอกาสต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2567 เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ รองศาสตราจารย์ดร.อุไรเจเรประพาน รองอธิการบดีกล่าวว่า
ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น
การอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม อันเป็นจารีตประเพณี เป็นหนึ่งในพันธกิจหลักที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญ
ในบทบาทภายใต้บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เรามีภารกิจในการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อผสมผสานในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ดูแลนักศึกษานะคะ ให้ได้รู้จักประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นแล้วก็ของประเทศ
สำหรับประเพณีบุญให้ทานไฟ เป็นประเพณีดั้งเดิมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือการทำบุญถวายอาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ในฤดูหนาว โดยการก่อกองไฟ เพื่อให้เกิดความอบอุ่นในระหว่างการฉันภัตตาหาร
คือการให้ทานไฟเนี่ยนะคะ มันผูกพันกันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยป้าเล็กๆนะคะเพราะป้าเป็นคนต่างเป็นคนชนบทเนี่ยนะพ่อแม่เขาก็ชอบการทำบุญเขาก็เลยชักชวนให้ลูกหลานเนี่ยนะมาทำบุญกัน สาเหตุที่เกิดอันนี้ขึ้นมา เพราะว่าการให้ทานไฟเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นในฤดูหนาว ถามว่าทำไมเกิดขึ้นในฤดูหนาว เพราะว่าฤดูหนาวส่วนใหญ่แล้วคนบ้านนอกถ้าความอบอุ่นมันก็ยังไม่มีไม่มากนะไหมคะก็เลยชักชวนกันบอกว่าเอางี้แล้วกันนะ เราไปให้ทานไฟที่วัดกันดีกว่า เพื่อหนึ่งพระท่านจะได้มีความอบอุ่นด้วย แล้วก็ประชาชนก็ได้มารวมกันที่วัดเพื่อจะทำอาหาร ชาวบ้านที่ไปร่วมกันก็จะได้มีความรักมีความสามัคคี
ให้ทานไฟเนี่ยครับ ก็ ดีมากครับ ควรจะส่งเสริมอนุรักษ์ให้ชนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป นานๆนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมดีๆหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการ พลังสามัคคีของชุมชนที่มาทำร่วมทำขนมทำอาหารถวายพระ ตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่บางแห่งนะครับก็มีรำวงเวียนครก มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลท่าศาลาอีกด้วย